ค่ำคืนนี้เราจะเดินทางไปยังยุคนั้น ยุคที่จักรวาลกำลังรอคอย รอคอยแสงแรกที่แท้จริง แสงที่จะเปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เราคุ้นเคย นี่คือเรื่องราวของคืนที่ดาวดวงแรกส่องสว่าง และการกำเนิดของจักรวาลทั้งมวล ความเงียบอันยิ่งใหญ่ ยุคมืดของจักรวาล ลองจินตนาการถึงความมืดมิดที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ความมืดมิดแบบที่เราเห็นเมื่อปิดไฟ แต่เป็นความมืดมิดที่ไม่มีแหล่งกำเนิดแสงใดๆเลย ไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มีดวงจันทร์ และที่สำคัญที่สุด ไม่มีดวงดาว หลังจากบิ๊กแบงผ่านไปประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปี จักรวาลก็เย็นลงมากพอ อุณหภูมิที่เคยร้อนระอุจนอิเล็กตรอนไม่สามารถเกาะกับนิวเคลียสได้ ก็ลดลงจนกระทั่งอิเล็กตรอนสามารถรวมตัวกับโปรตอนและนิวตรอนได้สำเร็จ กลายเป็นอะตอมที่เสถียร ส่วนใหญ่คือไฮโดรเจนและฮีเลียม การรวมตัวกันนี้ทำให้จักรวาลโปร่งใส แสงที่เคยถูกกักขังไว้ก็สามารถเดินทางได้อย่างอิสระ แสงนั้นคือรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล Cosmic Microwave Background หรือ ซี เอ็ม บี ที่เรายังคงตรวจจับได้ในทุกวันนี้ แต่เมื่อแสงนั้นเดินทางออกไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือความมืดมิด นักวิทยาศาสตร์เรียกช่วงเวลานี้ว่า ยุคมืดของจักรวาล Cosmic Dark Age มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานกว่าร้อยล้านปี เป็นช่วงที่จักรวาลมีเพียงก๊าซไฮโดรเจน และฮีเลียมที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าอันหนาวเหน็บ อุณหภูมิของก๊าซเหล่านี้ลดลงจนเกือบถึงศูนย์สัมบูรณ์ ลองหลับตาลงแล้วรู้สึกถึงความว่างเปล่าอันเงียบสงบนั้น ไม่มีเสียงใดๆ นอกจากเสียงกระซิบของแรงโน้มถ่วงที่มองไม่เห็น แรงโน้มถ่วงที่กำลังทำงานอย่างช้าๆ อย่างอดทน ในยุคนั้น ก๊าซไม่ได้กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอทั่วไปทุกหนแห่ง แต่มีความหนาแน่นที่แตกต่างกันเล็กน้อย เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนี้เอง กลายเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง